<coughs> ในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าทุกคนต่างมีวิธีในการเอาตัวรอดเป็นของตัวเอง
ไอ้เหี้ยวอลไทยไอ้สัส
เหมือนในคลิปนี้ที่ผมได้รวบรวม 6 วิธีหรือ 6 ข้อในการเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้
เอาแล้วใครล่วงอ่ะ
ในฉบับของผมเอง
วอลไทยสองตัว
นี่ไงเหี้ย
ข้อแรก ใจเย็นและระวัง สิ่งที่คุณต้องระวังไม่ได้มีแค่ซอมบี้เพียงอย่างเดียวนะครับ คุณต้องระวังทุกอย่าง เช่น การต่อสู้ การเดินทาง
ผิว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 
ไปแล้วเขาลอช่องเอ้ยไม่ถึง
การปีนป่าย อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
อุ้ยเหี้ย
ผมโดนมาแล้ว
อะไรวะ
เกือบตกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยสะดุด
เอากูตกกันเนี่ย กูตกกันเนี่ย
ฮะ
ไอ้เจ้า
ไอ้กูตก
โอ้ตาย
ว่าตาย
The fuck
เหี้ยไง
ไอ้ซีดไปซีดไปไหน
เอาแล้วมึง ดูกูดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่เอาลงน้ำไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
รอดเฉย
โอ้แม่งรอดเฉยไปไหนต่อ
บันไดเหรอ ขวามืออะ
นี่
เอาไอ้เหี้ยมึงเห็นมันได้
กลางอะ <laughs>
ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปกูรอแล้วไอ้เหี้ยไม่ขึ้นแล้ว
10
ไปไหนต่อ
9
โอ้ต้องขึ้นในนี่อ่ะไม่ทันไม่ทัน
8 7
กูไปแล้ว
เอ้า อ่าฮ่าถึงเว้ย
ถึงพอดีเว้ย
เย้
ตก
เดี๋ยวเราไงต่อวะอ๋อขึ้น
ประมาทแล้วเนี่ยประมาท
โอเค
ไอ้เกาะเฮียอะไรวะทำไมเกาะเฮียอะไรวะ
เกาะไอ้มันมีให้เกาะอยู่
ไม่มันเกาะอากาศเลยอะ
อืม
พักไอ้เหี้ย
จริงปะเนี่ย เฮ้ยมึงปีนกันไปจังวะ รอกูด้วยดี
ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 วิ่งให้ไว ในสถานการณ์ที่เราไร้ทางสู้นะครับ การวิ่งหนีก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ใช้ได้ดีนะฮะมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีสุดนะครับ
โอ้น้ำ
แต่ว่ามันก็ใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลย
เปิดประตู
อีไปล่างละ
อ๋อ
ไปล่างละ พ่อมั้ง
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งมาดักหน้าเราวิ่งอ้อม นี่กูใช้ skill ปีนแล้วพุ่ง
วิ่ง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 
เอ้าพุ่งไม่ได้
วิ่งไปเลย
เอ้ยขวางไอ้สัตว์
ผิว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 
ไปแล้วเขาลอดช่อง เฮ้ยอะไรอะเสารูปแบบใหม่ ไหวแล้ว <laughs> ใครหลังสุดโดน
ไอ้หลังสุดโดนเย็ด
เฮ้ยไอ้กลัวไม่เห็นเลยเหี้ยกูเปิดไฟฉายกูตก หรือเปิดไฟฉาย
วุ่นไป
เออ
อย่าลืมเปิดไฟฉายนะเหี้ย
รอเถอะไอ้สัตว์ ที่
มึงจะยืนดูทำไมมึงก็รีบไปดิวะ
ไอ้ เออ เอ้า
ใครสไลด์อ่ะ ไอ้สิสไลด์เฉย
ไอ้สัตว์กูเห็นเป็นช่องเล็กอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าว
ไปไปโจไปเร็วเร็ว
ไป
โจไอ้เหี้ยโจ เว้ยเอ้า
ของ
คืออะไรวะ
มันคือพิษ
การหาเสบียงเป็นอีกหนึ่งข้อที่สำคัญที่สุด
พิษไงไม่ใช่พิษ
ถ้าไม่มีข้อนี้ตัวละครเอกในเกมหรือพระเอกในหนังก็คงจะตายกันหมดหรือเปล่า อันที่ผมแถมให้นะวิธีในการหาเสบียงที่เร็วที่สุดก็คือเก็บทุกอย่างใช้ได้เลยไม่ได้ก็อีกเรื่อง
ในกล่องอะ
กระเป๋าพวกเป้
หนึ่งแต่เก็บมาก่อน
กล่องอะไร
กระเป๋าเป้
เอ้ยยายา
ยาสองกระสอบอ่ะ
เดี๋ยวเข้า center แล้ว
เอ๊ะ skill ธนูเยอะจังวะ
และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการหาของเป็นของที่เราหาไม่ได้หาไม่เจอในการหาเราก็เลยมาซื้อในร้าน
เกมไม่มี mark แค่สุดแดด
Fish for value.
ค้านะฮะ ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
มันก็มีของดีไม่ดีปะปนกันไปนะครับตามสไตล์ร้านค้า
สี่
ยิง80ไอ้เหี้ย
คนเราไม่สี่แล้ว
Wish I had other customers smart as you.
เวล4 แล้ว เฮ้ยของซื้อมาตุนเสบียง
What a smart buy.
ในส่วนของข้อนี้ก็คือต้องสู้
เอามาข้างบน
เหมือนที่เอเลนได้กล่าวไว้ ตอนนี้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะสู้หรือว่าวิ่งหนีเหมือนข้อที่ผ่านมา แต่ในนี้ผมเลือกที่จะสู้นะฮะเพราะผมเหงา ผมเลยไปตีซอมบี้ฝูงนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงผมก็คงไม่ทำหรอกครับเพราะชีวิตจริงไม่เหมือนในละครในตอนสุดท้ายผมก็คงตายในตอนจบ
บอกจริงละ
ปืนค้าง
พูดจริงแล้วดูราคาแบบ
เสียได้แค่นี้
ไม่ใช่อย่างงี้เลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อ เหี้ยไปนู่นเลยเหรอ
<laughs> กูยังไม่รู้เลย
อ๋อถ้า คาลิเบอร์ไง มันบั๊กอะ
เอาอะไร
ตายแล้ว กูยังเห็นมันอยู่อะ
มันยังไม่ตายอ่ะของกูอ่ะ
อ่ะแล้วกูตีมันไม่ได้อะ แบบ
ตายละ เอา
ในส่วนของข้อนี้ก็คือหาเพื่อนร่วมทางวงเล็บที่ไว้ใจได้ข้อนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าลุยคนเดียวไปเลยอารมณ์แบบหมาป่าเดียวดายถ้ามีมันก็ดีนะครับมีคนมาคุ้มกันระวังหลังให้เราทั้งช่วยสู้ก็ได้ ช่วยเราในตอนที่เราล้มก็ได้ ล้มนี่คือล้มจริงๆนะ
ข้างในคือ1กับ4
และการมีเพื่อนก็ยัง
เข้ายัง
อันนี้ซี
ช่วยแก้ไขปัญหาในแบบที่กูไม่ได้ทำเลย
อันนี้รูเสียบซี
ไอ 4เนี่ยนะ
ดูสิครับมีเพื่อนมันดีอย่างนี้นี่เอง
อันนี้ 1กับ4
ดูอย่างเดียวไม่ได้ทำเลย
เสียบ 1ก่อนแล้ว
ได้ไหม
ก็อะไรต่อ
ก็อะไรเปิดอ่ะ
ถ้าถอดมันจะดับไหมเนี่ย
น่าจะ ไม่รู้ดิลองเลย
ดับปะ ดับ
อะไรดับ
แล้วไงต่อวะ เครื่องไฟอีกเครื่องอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองอ่ะ เอ้าเปิดตัวนี้ตั้งแต่วันไหร่เนี่ย
นานูนนานูนนานูนไอข้างบนอะ บนหัวมึงอะ
นี่เหรอ
ไอเห็นเออตอนนั้นว่าถึงไหมเนี่ย ถึงไหมวะ เนี่ยเปิดประตูได้ละ
โอ้ย เสียงดังไอ้เหี้ย
เอาเปิดดิ เอ้าแล้วกูไม่
แล้วก็มาถึงในข้อสุดท้ายก็คืออย่าซ่าในตอนกลางคืนเพราะไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหน
เอาอีก อย่า
ฟาร์มหนักจุกโหดแต่ถ้าเจอมันลุมเยอะขนาดนี้
UV light ใช้
เอาไว้
คุณก็แตก
โอ้สวีเดนบังกระสุน
มาฟัง
และถึงคุณอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก็ตามนะฮะแต่ถ้าคุณห้าวเป้ไปสู้กับมันแล้วคุณหนีมาได้และมันยังตามมาอีกจากที่ที่ไม่มีอะไรก็จะมีอะไร
สุดท้ายก็มาตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออก็ตัวสองตัวก็พอได้อยู่แล้วมา
มันต้องแบ่งสู้อ่ะไอ้เหี้ยหาตัวต้องหาคน
ยังไง อ้าวอ้าวห้าวไอ้เหี้ยนี่ห้าวตายแน่ไอ้เหี้ยไม่รอดไอ้เหี้ยนี่ไม่รอด
นี่ perfect dodge
หลังมึงหลังมึงหลังมึง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเชี่ย ไป ออกไปจากเพื่อนกู ตายไปดิ
เออ
เอออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่รู้เหรอ เอ้า ไอ้เหี้ยมันโดดใส่กูอะ
ไปเลย
ใช่ไงใช่
เอาใช้ไงใช้ไง
วะ
ควาย โดด ใช้ไม่เป็นสักคนเลยอ่ะ
และนี่ก็เป็นข้อแถมนะครับก็คือข้อสุดท้ายสุดท้ายจริงๆแล้วก็คืออย่าลืมอ่านคู่มือก่อนใช้งาน
ใช้ไงวะ ไปดูก่อนนะ
ไม่งั้นจะเป็นแบบเมื่อตะกี้นะฮะ ของบางอย่างสิ่งบางสิ่งถ้าเกิดคุณไม่รู้วิธีการใช้งาน
กดแซด
และไม่อ่านคู่มืออีกเนี่ยมันอาจจะอันตรายถึงชีวิตก็ได้นะฮะ จากใจคนใช้ glider
เหี้ย
เอาลวงลวงลวง
เอาบินยังไงบินยังไง
อ่า
บินไงวะโจ้
กด S อะ
อ๋อเอ็ดอะ
กดแล้วกด S เลย <laughs> เหมือนกันอะ
เอ้าทำไมกูลงข้างล่างอะ
เหมือนกัน
โอ้ยเหี้ย นั่นแหละปีนได้อยู่
ขึ้นไงอะ
หายหมดเลยไอ้สัตว์สามคนอะ
ไอ้เหี้ยไม่ดูวิธีใช้โดดเลยนะ
It's easier than it looks.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ จริงๆคลิปนี้ผมกะจะอัดเล่นๆนะครับแต่คลิปมันฮาเฉยเลย
ไอ้เหี้ยกูลงมาฟรีเลย
ผมก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ
ลงทำไม
หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมมีแค่นี้แหละครับไปละบายบุย
เอาไป
ไปแล้ว
เหงาก็ได้ไว้เหี้ย